สวัสดีครับผม อภิชาติกรวันตะวานิชนะครับ อยากจะหนุนใจพี่น้องในเรื่องของ การใช้เงินของเรานะครับเพราะว่ากระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยกับพระคัมภีร์นะครับต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่สามารถแยกจากกันได้นะครับเพราะพระคัมภีร์ได้พูดถึงเรื่องของการเงินไว้เยอะแยะมากมีข้อพระคัมภีร์กว่า 2,350 ข้อที่พูดถึงเรื่องการเงินและพระเยซูคริสต์เองในบรรดาคำสอนของพระองค์ทั้งหมดเนี่ยมีคำสอนเกี่ยวเรื่องการเงินเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับถ้าท่านไปศึกษาดูดังนั้นแสดงเห็นว่าพระเจ้าได้ทรง ห่วงใยเราในเรื่องนี้อย่างมากมายเพราะพระองค์ทรงตรัสไว้ชัดเจนว่าถ้าเราทั้งหลายรักเงินทองแล้วเมื่อไหร่ นั่นก็เป็นรากเหง้าแห่งความชั่วทั้งปวงพระเจ้าไม่ต้องการให้เราตกอยู่ที่นั่นครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับที่เราต้องรู้ความจริง2ประการด้วยกันประการแรกคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนั้นพระเจ้าเป็นเจ้าของ พระองค์ทรงเป็นองค์อธิปไตย ส่วนเราทั้งหลายเป็นแค่ผู้ครอบครองหรือผู้จัดการที่เราเรียกว่าอารักขาทรัพย์สินที่พระองค์ทรงให้ถ้ารู้สองอย่างนี้แล้วเราจะดำเนินชีวิตในด้านเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเนี่ยได้อย่างถูกต้อง มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับหลักการเงินของพระเจ้า สวัสดีครับ